อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มบดแล้วนะ
อ่ะมาห้าสี่สามสอง
รู้ยังว่าอะไรบดดีกว่ากันระหว่าง master กับเจ้าของร้าน แล้วพอทำเสร็จนะคะทุกคนอย่าลืมยิงมันอีกรอบหนึ่งนะ
เราต้อง
ไฟฟ้าสถิตอะเดี๋ยวออกไปให้มันแบบ
ไฟฟ้าสถิต
แตกๆไม่ให้มันเป็นแบบแตกเป็นก้อนๆ
อ๋อก็คือแบบว่า
เฮ้ยเฮ้ย teacher มา
Peace. Good morning, teacher. ครับจารย์
เอาใหม่กูขออีกรอบ
เมื่อยแล้วเนี่ย
พวกเรา Friendship Hi กับรายการ Good Morning Teacher
กว่าจะผ่านตรงเมื่อกี้มาได้อะ
กว่าจะขึ้นลิฟต์ไฮดรอลิกขึ้นมาได้
ครั้งหน้าให้มันมานั่งทำอย่างให้คนคิดมามาทำแทนพวกเรา
อ่ะวันนี้เราอยู่ location ที่เป็นนอกสถานที่อีกแล้วนะคือเราอยู่ที่ Holiday นั่นเองค่ะ เพราะว่าเมื่อตอน อี พี แรกเราได้ไปเรียนพร้อมที่จะเดบิวต์แล้วหนึ่ง
But I don't want to stay in the middle.
ความจริงเหรอ
เราได้ไปเรียนร้องเพลงมาแล้วในตอน อี พี หนึ่ง อี พี ที่ สอง ก็เลยมีคนให้หาทำมาเรียนเป็นบาริสต้าเออซึ่งวันนี้คุณครูที่มาสอนเราก็คือคุณครูเพียงุนค่ะ
กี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 
เอาเลยเหรอ
มาเลยค่ะคุณครูเพียงุนแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ องุ่นนะคะ เอ เค เอ มาดามค่ะ เป็น head barista ของที่นี่นะคะ แล้วก็เป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นเจ้าของร้านค่ะ
อีกนิดนึงอ่ะเป็นลูกค้าด้วยนะ
พี่มาดามก็คือเป็นเจ้าของร้านอยู่ที่นี่แล้วเดี๋ยววันนี้มาสอนเราด้วย
ก็วันนี้นะคะเราเนี่ยจะมาสอน basic กาแฟเลยเป็นกาแฟร้อน เราจะสอนทั้งแบบการสกัดกาแฟก่อนเบื้องต้น แล้วก็ถึงจะไปทำกาแฟร้อนกันได้
กูออกตัวเลยว่ากูเคยไปในตอนไอ้นี่นะคะ My ดี เอ็น เอ ถ้าใครยังไม่เคยดู อี พี My ดี เอ็น เอ คือกล้ามเนื้อมันเล็กกูอะเหมือนแบบเต็มสิบอะกูได้กูได้
กล้ามเนื้อมันเล็กกูก็ไม่ดี
มันไม่ได้ใส่กล้ามเนื้อขนาดนั้น
มันเป็นจุดด้อยของกู กูแค่อยากจะบอกว่าออกตัวไว้ก่อนเป็นจุดด้อยของคนที่ชื่อ Ida
ไป
ไปเริ่มเลย
เริ่มเลยกันดีกว่าเริ่มเลย
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
โอเคอย่างแรกเลยเนี่ย กาแฟที่ร้าน Holiday Cafe นะคะ
ค่ะ
มีเยอะมาก
เยอะเหรอคะ
ทั้งกาแฟฟิวชั่น
ว้าว
มันคืออะไรอะคะ
กาแฟฟิวชั่นเนี่ยเป็นกาแฟแบบว่า กาแฟส้ม กาแฟพีช กาแฟน้ำมะพร้าว
คือสามารถแบบเป็น mix กับอย่างอื่นได้
อ่าได้แล้วที่ร้านอ่ะมีหมดมีทั้งฟิวชั่น กาแฟใส่นม ไม่ใส่นม มีทุก option นะคะ แล้วก็มีกาแฟสำหรับคนแบบทางเลือกด้วย กาแฟเนี่ยมีนม oat milk ด้วย นอกจากเมนูกาแฟแล้วเนี่ยเราก็จะมีพวกแบบว่าอิตาเลียนโซดาสมูทตี้อื่นๆ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยสมูทตี้อื่นๆสมูทตี้อื่นๆ แต่ว่า
พี่องุ่นกินน้ำมะนาวน้ำมะนาว
รีบพูดรีบพูด
โอเค
ให้ร้านนะคะจะใช้เครื่องบดเป็น master
มันบดยังไง
มันบดดีเวอร์มันบดมันบดมันบดละเอียดเยอะเยอะบดบดเยอะบดบด
ระหว่างเครื่องนี้กับคุณครูพี่องุ่นอันไหนบดกว่า
อันนี้บดกว่าโอเค ที่ร้านเนี่ยเราจะใช้เมล็ดกาแฟแค่ตัวเดียวตอนนี้ก่อน เป็นเมล็ดคั่วกลางจากลาว จะมี character คือ
เป็นคนสวย
คนละคนละ
กูซีเรียสไม่ได้เลย character เนี่ยเป็นคนสวย character ไอ้เหี้ยตัวพ่อ
character เป็นยังไง
character มันเนี่ยมันจะเป็น
อันนี้หมายถึงอันนี้หมายถึง character ของเครื่องบด
มันเป็นเครื่องบดเมล็ดเมล็ด
character ของเครื่องบด
มันเหมือนเทพอะมึง
มันเป็นชื่อพี่อยากรู้ว่าแต่ละขั้วมันต่างกันยังไง
อ่าถ้าเป็นร้าน specialty coffee ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมี base เมล็ดกาแฟให้อยู่ สาม แบบ ก็คือคั่วกลาง คั่วกลาง
หัวกลาง
คั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มทางร้านเนี่ยใช้เป็นกลางๆ ก็คือว่าคนที่กินอเมริกาโน่เนี่ยก็ทานได้ คนที่กินแบบกาแฟใส่นมเนี่ยก็กินได้ โอเคมาเข้าที่เรื่องเครื่องบดกันเลยดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มบดแล้วนะ
อ่ะมาห้าสี่สามสอง
รู้ยังว่าอะไรบดดีกว่ากันระหว่าง master กับเจ้าของร้าน
อ่าห้าบาทสิบบาท
ใส่กระตุกใส่กระตุกพอเราบดเสร็จใช่ไหมแล้วเราก็เอาตัว bottomless เนี่ยออกจากหัว shower ก่อน
อะไรนะ
bottomless เอาเหรอ bottomless วงแหวน
อ่า
ใส่ไปด้วยกัน ใส่เข้าไปด้วยกัน อันนี้เนี่ยไว้แบบว่าใส่เมล็ดไม่ให้ผงกาแฟเนี่ยมันไหล มันแบบกระชอบกระแฉะอะไรอย่างเงี้ย
กระชอกกระแฉะ
ภาษาแล้วที่ร้านเราเนี่ยเวอร์มากจะใช้กาแฟตั้ง ยี่สิบ กรัม พอได้ผงเนี่ย เราก็มาชั่งเครื่องชั่งก่อน
อันไหนเครื่องชั่งคะ
เครื่องชั่งอันนี้นะคะ เครื่องชั่งเป็นแบบนี้นะคะทุกคน
นี่นี่นี่
เครื่องชั่งแบบนี้นะชั่งก่อนนะ อย่ามั่วนะ แล้วเราก็ผงกาแฟที่เรากดได้เมื่อกี้นะคะทุกคน ก็ใส่เลยค่ะ ใส่นะ ทีนี้มันไม่ถึง ยี่สิบทำไง
บด
ทำไง
บด
เพิ่มโอเค ใส่เข้าไปให้ถึง ยี่สิบ นะ
อุ้ยอุ๊ยเกินไหมคะ
เกินได้แต่นี้เกินอีกอย่างหนึ่งนะ พอมันเกินเยอะไปเนี่ยต้องเอาออกไม่งั้นเนี่ยกาแฟที่มันสกัดมา มันจะเหนืดเกินไปหมายความว่ากาแฟเนี่ยมันจะแบบรสชาติอะไหม้แล้วก็ขมแล้วก็ต่อไปนะคะ พอเราได้ ยี่สิบ กรัมนะ เราคนก่อน
อันนี้คืออะไรคะอันนี้
มันคือตัวอะไรอ่ะทุกคนใครก็ได้ใส่กูก็ได้หน่อยเอางี้เราอย่าไปเราอย่าไปซีเรียสมากเลยเราก็รู้ว่า
โอเคเอาไว้คนเอาไว้คน
มันอ่ะช่วยให้แบบว่าเมล็ดผงมา มันแบบว่าไฟฟ้าสถิตอะนึกออกไปให้มันแบบแตก
ไฟฟ้าสถิต
แตกไม่ให้มันเป็นแบบแตกเป็นก้อนๆ
อ๋อก็คือแบบว่า ไม่ให้มันเป็นก้อน
ไม่ให้มันแต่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 
คนเลยให้มันสุดนะ อย่ามาทำแบบเครื่องกลางให้มันโดนเลยอย่างนี้
โดนอะไรอ่ะ
โดนข้างล่าง
อ๋อ
อ๋อ
แล้วพอเราคนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เคาะคอนิดนึง
ทำไมต้องเคาะ
ก็เราจะเอาวงแหวนออกเพื่อแบบว่าเกลี่ยหน้ามัน เพราะว่ามันแบบเยอะเกินไปเอาออกก่อน เสร็จออกนะ
วงแหวนออก
แล้วเราใช้ตัวนี้เกลี่ยหน้ามันทับลงไปนะคะทุกคน
one two three ปะเขาให้
แล้วก็หมุนหมุนหมุน
หมุนทำไม
เออกำลัง
เกลี่ยเกลี่ย
มึงก็ถามทุกอย่างเลย
มันหมุนเพื่อเกลี่ยอันนี้นะคะ เราก็จะเสียบเข้าไปอย่างนี้
เป็นไรเสียงหลงตลอด
มีคันให้กินน้ำไหมคะเนี่ยรายการเนี้ยอันนี้วางนะคะ วางนะ แล้วเราจะใช้น้ำหนักตัวเองเนี่ยหนึ่งทีกดลงไป
บอ
ถามอีกหนักแค่ไหน เครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่องล็อกแก้ก่อนที่จะสกัดนะเราต้องแบบพรมน้ำมันก่อน
ครับ
นี่
นี่
น้ำร้อนเหรอ
ร้อนจับมือแล้วเราก็เอาสิ่งที่เราทำมาเมื่อกี้
อ่า
เสียบมันเข้าไป
อ่ะ
เสียบเข้าไปตรงนี้
มันจะเป็นล็อกของมัน
ใช่ใช่เสร็จปุ๊บเราก็จะไม่ลืมตาชั่งเด็ดขาดเราวางมันลงไปค่ะแล้วเราใส่นี้
อ่า
กาแฟที่ร้านนะคะ จะสกัดที่ ยี่สิบแปด วินาที แล้ว ratio เนี่ยคือน้ำของมันเนี่ยจะออกมาอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ สกัดแล้วนะ
อ่า
แล้วก็ลืมตั้งเวลา
อ๋อคือพี่มาดามเซตเวลาไว้แล้ว
ใช่เราเสร็จไปแล้วเราตั้งค่าไว้แล้วว่า character
ออกมาเป็น character คนเท่
อุ้ยหอมกลิ่นหอมแบบหอมเวอร์
หอม
ชิมไหม
หา
ลวกปากไหม
อาชิม
อยากให้ทุกคนรู้ไงว่า character อันเนี้ยคือมันแบบ nutty chocolate จริง
เขาบอกว่ากินอันนี้แล้ว character คนเท่เราไม่เชื่อหรอก
อุ้ย
อันนี้ก็อร่อยหรือไม่อร่อย
เฮ้ย
สองคนนั้นชิมแล้ว
จบแล้ว
หน้าคือแบบ
ไม่ต้องบอกก่อนว่าพวกเราไม่ได้เป็นคนกินกาแฟแบบจัดขนาดนั้นเนาะ
เออใช่ใช่ใช่สำหรับคนที่แบบว่าไม่ใช่สายกาแฟจัดๆเนี่ยมันจะค่อนข้างกินยาก
แต่สำหรับ
เอสเปรสโซ่ช็อต
สำหรับฉันก็ไม่ได้กินยากมาก
ใจนิดนึง
ต่อใจเลยตรงนี้
มันแบบ
มันเท่เกิน
มันแท้เกิน
คืออันนี้เป็นคนชอบกินอะไรที่มันหวานๆเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกินกาแฟก็จะติดกินอะไรที่มันแบบต้องเป็นกาแฟที่หวานต้องมีนมอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าถ้าแบบกินแบบนี้เลยก็คือตกใจ
ตกใจจริง
สดใจ
หอมจังเลยจ้ะแม่แต่หอม
อ่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้วันนี้ที่ร้านเนี่ยจะใช้ตัว Fisher มันจะมีแบบขีดไว้ให้แล้วว่าเราอะใส่นมประมาณนี้ที่ Fisher เนี้ยกำลังโอเคเออตัว steam เราเนี่ยจะใช้ฝั่งนี้เดี๋ยวทุกคนขยับนิดนึงนะ มันแรง
ว้าวโอ้
อ๋อแรงจริง
เออแรงจริงไม่แกล้ง เราพ่นมันออกมาก่อนรอบนึงไล่น้ำไล่อากาศไล่อะไรนี้ออกไปก่อน เราก็เอาที่เสียบมันเนี่ยเสียบเข้าไป
อ่ะฮะ
เราก็เปิดหัว steam ได้เลย
โอ้
พอ heat มันเริ่มได้เนี่ยเสียงมันจะแบบว่าเหมือนแบบอ้าว
เออ
แบบเสียง
อันนี้คือการวัดเหรอ
เออวัดวัดแล้วก็เราดูว่าร้อนไม่ร้อนเนี่ยเราใช้มือเราสัมผัส
อ๋อแล้วเราก็จะเป็นเสียงอ้าวออกมา
ใช้มือจับเราจับจับดูมันจะแบบร้อนที่แบบว่าลวกเหมือนจะแอบลวกลวกนิดนึงแล้วพอทำเสร็จนะคะทุกคนอย่าลืมยิงมันอีกรอบหนึ่งนะ
เราต้อง
การทำงานบาริสต้ามันต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้นะทุกคน เราต้องอย่ากลัวมันค่ะ ทีนี้เนี่ยนมที่ดีเนี่ยเวลาเราทำอย่างนี้ใช่ไหมมันจะขึ้นภูเขาสองลูกเห็นปะนี่นี่นี่
อุ้ย
ก็เดี๋ยววันนี้นะ เดี๋ยวเราอ่ะจะมีโจทย์เล็กน้อยให้ทุกคนได้ทำแต่ว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะสาธิตให้ดูกัน
โจทย์นั้นก็คือ
ไม่บอก
ไม่บอก
เป็นความลับ
เป็นความลับ
เราทำหน้าเหนื่อยแบบนี้อะไร
เอียงแก้วประมาณ สี่สิบห้าองศา ตอนแรกอะ mix นมก่อน
เทเป็นวง
เทวนวนวนไปครึ่งแก้ว
ครึ่งแก้ว อ่า ต่อไปเราจะขึ้นลายนะ ปิดมาก
อุ้ยสวยจังเลย
อ่ะเป็นประมาณนี้
โอเค
เดี๋ยววันนี้ทุกคนน่ะลองทำกัน
โอเคอยากทำแล้ว เดี๋ยวไปทำแบบรายคนกันดีกว่า
อ่า
ใครจะทำคนแรก
กูทำคนแรกให้มา
เย่ไป
อยากให้มันจบ
อยากไปนั่งแล้วหนึ่งสองสามพอยัง
เออ
อ่า
แต่มันขึ้นอยู่นะ ขึ้นอยู่นิดนึงนะ
อ่ะ ขึ้นหนึ่งเส้น อุ้ยขึ้นตั้งหนึ่งเส้นดูดิ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ Coffee Prince ผมเหมือนซะด้วย ชื่อว่าอะไรดีอะเส้นบางๆ
เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลย
นะอันนี้เอียงเลยเนาะใช่ไหม
เออนั่นน่ะตูขึ้นขึ้น
เฮ้ยโอ้ยอยากเทเพิ่มเลยอะเทเพิ่มเลยปะ ชื่ออะไรดีอะหัวใจถวายวัด
โอเค พอไหมอ่ะอุ๊ยแล้วก็ปื๊ด
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยขึ้นมา
เย้ยมึง เพียงครึ่งใจ ชื่อแก้วว่าเพียงครึ่งใจ
รักเธอแค่ครึ่งใจ แต่เธอจะไป
ทุกคนอันนี้ก็คือผลงานที่พวกเราทำลาเต้อาร์ตเฮ้ยแต่ว่ามันยากกว่าที่คิดแบบว่าเห็นเขาเทกันแบบลายวัดอรุณไว้มัน
ใช่ วัดอรุณเลยเหรอ
เห็นว่าแบบเขาเทได้หลายลาย
ซึ่งตอนนี้เราต้องมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
guest พิเศษ
ซึ่งเขาไม่รู้ว่าอันไหนของเรา
เดี๋ยวเราต้องแนะนำตัวเขาใหม่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเขา
ใช่ซึ่งขออนุญาตเชิญ
ใช่
guest พิเศษค่ะ
ลืมไฮดรอลิกอะเมื่อกี้เอาใหม่
มึงไม่
เอาใหม่ เอาใหม่ take สองอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเชิญ guest พิเศษเลยดีกว่าเนาะ
โอ๊ยตอนนั้นอ่ะ
อ่ะขอเชิญพบ guest พิเศษเลยค่ะ
โคเชล่า
โอเชล่าอายุนี่ปัจจุบัน
คุณครูพี่องุ่นนั่นแหละ คนนี้คนเดิมเพิ่มเติมคือจะเป็นคนมา
ทรัพยากรเราน้อย
นั่นแหละทุกคนก่อนจะได้ลาเต้อาร์ตแต่ละแก้วเนี่ยคือบาริสต้าเนี่ยทำงานหลังบ้านกันหนักมาก แล้วก็พร้อมเสิร์ฟแบบว่าแต่ละเมนูเนี่ยให้ทุกคนนะคะ
นี่
ที่ร้านทะเลนะคะตั้งใจทำทุกแก้วนะคะทุกคน
ให้คุณครูพี่องุ่น
วิจารณ์ก่อน
วิจารณ์แต่ละแก้วดีกว่า
จริงๆวันนี้นะคะโจทย์เนี่ยเป็นลาย basic เลยคือลายหัวใจ แก้วเนี้ยเหมือนมันน่าจะเกิดจากการที่แบบ steam ด้วย เกิดจากแบบว่าเวลาจังหวะที่เทนมเนี่ยมันเลยทำให้หน้านมอ่ะมันไม่ขึ้นมันเลยขึ้นแต่เนื้อนมอย่างเดียวเนาะอะไรอย่างเงี้ยแก้วนี้ก็โอเคแค่นี้พอ ส่วนแก้วนี้ อันนี้ยังดูมีแบบโฟมนมขึ้นมาหน่อย อันนี้โอเค ข้อเสียคือว่าเราอะเทนมไม่เต็มแก้วสำหรับแบบว่าเพิ่งทำครั้งแรกอะอันนี้โอเคเลยแก้วนี้โอเค
แค่นั้นเลยเหรอ
แค่นี้อะ คิดว่าน่าจะเพราะว่ามันน่าจะทำมาสักพักหนึ่งแล้วไอ้โฟมสีขาวๆอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยเห็น แต่ว่าอันเนี้ยเทมาแบบว่าเหมือนปริมาณกาแฟโอเค แต่ว่าอันนี้ก็น้อยเกินไป อันนี้ก็ยังไม่ถึง ถ้าแก้วเนี้ยอันนี้นะเป็นแก้วที่น่าจะเสิร์ฟได้
อืม
ก็วันนี้ถ้าสมมติว่าเราเลือกที่จะเป็นแบบว่าจะเสิร์ฟให้ลูกค้าเนาะเราก็จะเลือกแก้วนี้ค่ะ
ไม่เหนือความคาดหมายค่ะ
อันเนี้ยทุกคนอาจจะเห็นว่ามันมีสีขาวมีลายขึ้นเนาะแต่ว่ามันเสิร์ฟไม่เต็มแก้วหมายความว่าลูกค้าเห็นปุ๊บแบบบาริสต้าแอบกินหรือเปล่าคะ อันนี้คือแอบทานหรือเปล่าหายไปคืบหนึ่งเลยนะอันนี้เป็นแก้วที่โอเคที่สุดในวันนี้ค่ะ อันนี้ของใครเฉลยได้ป่ะของใครบ้างอะ
ให้ทาย
อ่ะ
ใครไม่ติด
แต่
สาวติด
อันนี้ของฉันของน้อง Ida ดื้อ
อันนี้ทำไมทำไมเทไม่เต็มคะคุณ Ida อันนี้ของ Nice ใช่ป่ะ
ผู้เสิร์ฟ hot latte
อ๋อโอเค ขออนุญาตฝากร้านนะคะ ตอนนี้นะคะร้าน Holiday Cafe เรานะคะ อยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์ทุกคนเนี่ยสามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาได้เดินแบบนิดเดียวแล้วก็ถึงร้านเลยค่ะ แล้วก็ร้านเราเนี่ยมีทั้งกาแฟร้อนกาแฟเย็นกาแฟแบบฟิวชั่น คนที่ไม่ชอบทานกาแฟเนี่ยแต่ว่าอยากลองทานมือใหม่เนี่ยก็ทานได้ มีอาหารด้วย มีอาห มี snack
อ่ะ
อ่ะ
มีหมด มาเถอะขอร้อง
ใครขับรถมาจอดอะแนะนำว่าให้ไปจอดที่วัดหัวลำโพง ไม่ก็สามย่านมิตรทาวน์แต่สามย่านมิตรทาวน์จะเดินไกลหน่อยนิดนึง แต่ว่าสามารถเปิด map แล้วเดินมาได้เลยคือตรงเนี้ยเขาเรียกว่าถนนซับ
ที่เนี่ยนอกจากกาแฟอร่อยแล้วอะอาหารอร่อยมาก
จริง เรามาบอกเมนูที่ชอบคนละ
อ่ะ
ได้เลย
อุ้ยหนึ่งเหรอ
น้ำหนึ่งแล้วก็เป็นอาหารหนึ่ง
โอเค
เอาแล้วกูว่ามันต้องมีตีกัน <laughs> กูต้องจริงกูขอบอกก่อนกูชอบคือปกติเป็นคนไม่กิน mint choc เลย แต่ว่าหลักการ mint choc ที่นี่ฉันยอมรับว่าถ้าจะกิน mint choc จะมากินที่ร้านนี้
นี่
เท่านั้น
ไม่เพราะปกติอาดาไม่ค่อยกิน mint choc
ใช่ใช่ไม่ค่อยกิน mint choc อยู่แล้ว
ขอเปิดขอเมนูมาเปิดก่อนได้ป่ะจำไม่ได้แล้วอะ
เลมอน
ไม่ กูชอบกินวานิลาสกาย
ใช่
ขอขัดได้ไหม ทุกคนเมนูเนี้ยมันอร่อยมาก มันคือส้มแล้วก็ยูสุ
จริง อืม
แล้วก็ไอติมวานิลา
ไม่แล้วก็อร่อยแบบอร่อยจริง
ส่วนฉันชอบช็อกโกแลตนูเทลล่ามากเป็นเมนูปั่น
เออ
ข้างบนก็จะมีไอศครีมด้วย
มาอาหารกันบ้างไหมทานชอบกินบะหมี่อาม่า
ส่วนของเราก็คือเมนูที่ชอบที่สุดก็จะเป็น spicy มิโซะเพราะว่ามันเผ็ดแล้วหมูมันก็อร่อยแถมอีกเมนูหนึ่งมัสมั่นเนื้ออร่อยมาก
ๆ ส่วนนี้เหรอ นี่ชอบสปาเกตตี้นะ สปาเกตตี้ทัฟเฟิลนะคะ
เออ
อร่อยแบบมันหอมทัฟเฟิลมาก แล้วก็เมนู snack ที่พวกเราต้องกินอยู่แล้ว
ใช่
ปอเปี๊ยะ
เปียผักขมอบชีสอาจจะหมดทุกเมนูแล้ว
คือมันอร่อยทุกเมนูจริงไง มันก็เลยแบบเลือกอันเดียวไม่ได้อะเนาะ
ใช่ใช่
ใช่
ก็ใครอยากกินก็ตามมาได้นะคะที่ Holiday
ใช่
Cafe นะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณครูพี่องุ่นมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อีกอย่างหนึ่งขอบคุณสถานที่
เอ๊ะมึง tie-in แล้ว tie-in อีก
ใช่
แล้วโอเค
เอาวันนี้นะคะก็บอกว่าใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Friendship Hi ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันว่า อี พี หน้าอยากให้เราไปเรียนทำอะไร
อ่า
อ่า
ดีๆนะ เอาดีๆ เอาดีๆนะ
โอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ